เรามาโหมโรงกันนะครับว่าวันนี้จะออกหมู่หรือออกจ่านะครับ ระหว่างทีมชาติไทยนะครับ ทีมชาติไทยนะครับลุยศึกเอเชียนคัพ รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับ วันนี้ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ไทยพบกับอุซเบกิสถานนะครับ ว่า จะออกหมู่หรือจ่านะครับ แต่ในภาพรวมแล้วนะครับ ดูภาพรวมกระแสต่างๆนะครับ การฝึกซ้อมนะครับ แม้กระทั่งโค้ชอิชิอินะครับ ก็ทำการฝึกซ้อมนะครับ ทีมจากหน้ามือเป็นหลังมือนะครับ จากที่โค้ชที่เราดูผ่านๆมาก็ไม่ได้ action อะไรต่างๆนะครับ ในเรื่องของ แท็กติกอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังไม่ชัดเจนนะครับ เท่ากับโค้ชอิชิอินะครับ ซึ่งเราสังเกตจากการลงในรายละเอียดนะครับ รายละเอียดการจดบันทึกอะไรต่างๆของนักเตะแต่ละคนนะครับ แต่ละคนเนี่ย อิชิอิเขาละเอียดนะละเอียดอ่อนว่านักเตะคนนี้เป็นอย่างไรนะครับ มีความเร็วยังไง มีมีอยู่ในเกมรับหรือเกมรุกยังไงเนี่ยอิชิอิมีข้อมูลดีดีใช้ได้เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ย ทำให้ เกมรับนะฮะเกมรับซึ่งจากรับเราเยอะเนี่ยก็จะกลายเป็นเกมรุกโดยปริยาย สามารถที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งทีมในเอเชียต่างเริ่มหวั่นเกรงนะครับ เริ่มหวั่นเกรงทีมชาติไทยของเรานะครับ จากที่เราดูผ่านๆมาเนี่ยนะครับ นักเตะเนี่ยจะไม่เดินจงกรมกันแล้วครับนะครับ ก็จะเดินเป็นจะวิ่งนะวิ่งเป็นกลุ่มนะครับ ไม่มีวิ่งคนเดียว ไม่มี pressing คนสองคนนี่เหนื่อยตายเลยคนที่ คน เจ็ดแปด คนไม่ pressing นี่ สองคนแรกเหนื่อยตายเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ย ฟุตบอลสายใหม่เนี่ยมีการ pressing นะครับวิ่งทุกคนนะจะวิ่งวิ่งมากวิ่งน้อยก็อยู่ที่ลูกบอลอยู่ตรงไหน ใกล้จุดคู่ต่อสู้ตรงไหน ดังนั้นวันนี้เรามามาลุ้นกันนะครับว่าเราจะทอบเข้ารอบ แปด ทีมทีมสุดท้าย และเข้ารอบลึกๆนะครับมีลุ้นเหมือนกับทีมกรีซในในปี สองพันสี่ ที่ได้แชมป์ยูโรนะเรามาลองเรามาลองด้วยนะครับ วันนี้เราพูดก่อนเกมการแข่งขันว่าเราเนี่ยจะสามารถเข้ารอบลึกจนถึงชิงชนะเลิศได้หรือไม่นะครับ ตอนนี้มีหัตถ์ปากกาเซียนหลายทีมเลยนะครับ ทั้งจอร์แดนทั้ง ทากิกิสถานนะครับหัตถ์ปากกาเซียนมาแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาลุ้นนะทีมชาติไทยเราเข้ารอบลึกๆกันนะครับ วันนี้ขอให้ชนะนะครับ สู้ๆครับ วันนี้พบกันแค่นี้ครับ สวัสดีครับ